มันน่าหัวเราะและมันน่าขำขันเหลือเกินนะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้แสดงว่านี่คือพลังงานของคุณ มันเป็นอะไรที่น่าขำ มันเป็นอะไรที่น่า ตลกนะต้องบอกเลยว่าตัวเขานะอาจจะไม่ให้ความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็แล้วแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบไปจริงๆถ้าคุณเอาจริงขึ้นมาคุณนิ่งเงียบไปจริงๆขึ้นมาต้องบอกเลยเขาส่องคุณทุกวิถีทางนะ ถ้าคุณนิ่งเงียบไปจริงๆต้องบอกเลยเขาจะส่องคุณทุกวิถีทางแล้วหาทางมาหาคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะอาจจะดูเหมือนไม่ให้ความชัดเจนนะเขาไม่ให้ความชัดเจนคุณหรืออาจจะบางครั้งบางทีเป็นคนบอกห่างคุณหรือว่าดูไม่สนอกสนใจคุณก็จริงนะแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจต้องบอกเลยขาดคุณไม่ได้หรอก ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเอาจริงนะแล้วคุณ นิ่งไปจริงๆนะเขาอดรนทนไม่ได้ส่องคุณทุกวิถีทางหาทางพูดคุยกับคุณหาทางติดต่อสื่อสารเจรจากับคุณหาทางที่จะติดต่อกับคุณหาทางที่จะง้อขอคืนดีกับคุณคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมาคุณตามเขาตลอดคุณให้เขาตลอดคุณแบบว่าเหมือนคุณ action เยอะกับเขามากมากกว่าเขาด้วยซ้ำนะเหมือนกับคุณคอย ส่งข้อความหาคอยติดตามคอยพูดคุยคอยเอาอกเอาใจเขามาโดยตลอดนะหรือบางครั้งบางทีเขาดูจะเฉยชาหรือว่าอาจจะดูแบบ ดูเหมือนใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้างมามาหายหายบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อคุณนิ่งหายไปจริงๆต้องบอกเลยเขาเสียอาการเลยนะ ถ้าคุณนิ่งเงียบไปจริงๆต้องบอกเลยเขาส่องคุณเลยนะ อดรนทนไม่ได้ทนไม่ไหวกังวลใจว้าวุ่นเลยทีเดียว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาว้าวุ่นแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบและหายไปจริงๆเขาว้าวุ่นแล้วมีโอกาสที่จะติดตามติดต่อหาทางติดต่อติดตามแล้วก็มามีโอกาสเลยว่าจะมาง้อขอคืนดีหรือว่ามาพูดคุยกับคุณมาสอบถามเลยว่าคุณเป็นอะไรรู้สึกยังไงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบไปนะเขาทนไม่ไหวแน่นอนตามส่องและตามติดตามหาช่องทางที่จะพิชิตใจหรือว่าพูดคุยนะหรือปรับความเข้าใจกับคุณอย่างแน่นอน ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยืนยันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะยินดีด้วยนะ